คลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางนะครับ หลังจากที่เรารับต้นมาเมื่อกี้แกะกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็คือ ทุกต้นที่รับมาผมจะเปลี่ยนดินทั้งหมดเพราะว่ามันต้องปรับใช้กับ เขาเรียกอะไรแต่ แต่ละสถานที่ก็จะใช้ดินไม่เหมือนกันมันอยู่ที่นิสัย การรดน้ำของเราด้วยครับแล้วก็สภาพแวดล้อมในการเลี้ยงผมก็จะใช้ดิน ที่เราผสมเอง ก็จะได้เหมาะกับสภาพการเลี้ยงของเราครับ คำแรก ดินที่เขาใช้ ปลูกก็คือเป็น น่าจะเป็นดินถุงครับผสมทรายหยาบ ก็คือเน้นเรื่องการระบายน้ำ นะครับ นี่ผมจะดึงออกหมดเลยนะพวก มะพร้าวสับจะไม่ไม่เอาใส่เข้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถาง แล้วก็ให้เขาฟื้นสักหน่อยครับค่อยมาตัดแต่งอีกรอบหนึ่ง เหมือนเดิมครับ อันนี้จะใช้กระถาง ไซส์ห้านิ้วครึ่ง ก็คือจะใกล้เคียงกับกระถางไซส์เดิมเขาใหญ่กว่านิดหน่อย รองด้วยหินภูเขาไฟเบอร์ ใหญ่ครับน้องก็กระถางจะได้ระบายน้ำได้ดีส่วนดินที่ใช้ ก็เป็น ใบก้ามปูหมักแล้วก็ร่อนครับเอาแต่ที่ละเอียดละเอียดมาแล้วก็ ผสมด้วย หินภูเขาไฟเบอร์เล็กสุด เพอร์ไลท์ แล้วก็มีสตาร์เกอร์จีครับแล้วก็ใส่ออสโมโคสเล็กน้อย ก็คือเน้นเหมือน การปลูกไม้ขดทั่วไปหรือว่า พวก อ่าแคคตัสก็ได้ครับก็คือเป็นเน้นเน้นโปร่งเป็นหลักแต่ว่า ต้นเนี้ยเขาชอบสารอาหารโตไวชอบสารอาหารสูง ก็จะใช้เป็น ดินเป็นใบก้ามปูหมักทั้งหมด ใส่เข้าไปเลยครับสตาร์เกอร์จีจะใส่ทุกครั้ง ในดินนะครับ แต่ว่าเราจะใส่แค่ครั้งเดียว ที่ตักก็เล็กเกิน จัดทรงแต่ให้เขาเอ็นมาทางนี้นิดนึง เห็นไหมครับ เพราะว่าลำต้นเขาโน้มไปฝั่งนู้นแล้วก็โน้มกลับมา ก็เราก็จัดแล้วแต่ชอบเลยครับ ว่าเราอยากได้ให้ต้นเขาเป็น ทรงประมาณไหน ไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างทนนะครับ โตไว อึดทน แต่ว่าที่บอกว่าผมจะเอามาทำเป็นกึ่งกึ่งบอนไซก็จะไม่ให้เขาโต ไว ก็จะต้องเน้นในการตัด เล็มกิ่ง ทดกิ่งบ่อยๆครับ โน้มมาประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ใส่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะใช้หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ คลุมดินด้านบนอีกทีหนึ่ง เพื่อล็อก ต้นเขาไว้ครับ แล้วก็ ลดการ ทำให้ดินแห้งไวด้วย ผมว่าต้นเนี่ยทรงเข้ามาสวยอยู่แล้วครับ จริงๆตอนแรกเลยอ่ะไม่ได้ชอบไม้พวกนี้นะ แต่ว่าดูไปดูมาเอาไปเจอต้นนี้ซึ่งทรง ที่เราตรงกับทรงที่เราแบบชอบพอดี โอเค ได้ประมาณนี้ นี่ครับ จากทรงที่ได้ก็จะทรงมานี้เดี๋ยว ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งให้ต้นเขาฟื้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัด แต่งใบแล้วก็ทดกิ่งกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเพราะว่าใบเขา ปิดหมด แต่จะให้ดูด้านบนว่าที่ผมจัดนี้จะให้เขาได้ center เห็นไหมครับ เอียงโน้มแต่ว่า ท่านมองจาก top view ก็ balance โอเคครับ